อีกแล้วมื้อนี้สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กองชิมแซ่บ ดวงพรชิมแซ่บนะคะ เนี่ยสิก้อยบักหอยจูบ เพิ่นแกะมาแล้วนะจ๊ะ แซ่บอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องแซ่บอีกแล้วเนี่ยอันนี้ข้าวคั่ว โอ้ยอันนี้พริกป่นนี่ข้าวคั่วบักนาว นี่ล่ะเครื่องเคียง เครื่องหั่นใส่ผักชีฝรั่งต้นหอม นี่ล่ะสิใส่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินก้อยหอยนำกันเด้อ เดี๋ยวสิก้อยให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตั้งน้ำลวกบักหอย นี่ละ ลวกก่อน ยังก็ก็เจ้าลวกมาแล้วล่ะก็เลยลวกร้อนๆลวกร้อนๆแซ่บๆมันร้อนๆแล้วก็คน แบบง่ายๆ กับข้าวบ้านเฮากินแล้วบ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ กำลังสิลวกนี่ล่ะ ไว้ถาเบิ่งตอนคนเด้อพี่น้องเอ้ย ลวกแล้วเสร็จแล้วหั่นหอมเด้อหั่นหอมก่อนหั่นเครื่องใส่ก้อยหอยเลย ซอยพริกใส่น้ำเลยซอยพริกใส่น้ำ ซอยพริกลูกโดดใส่น้ำเด้อพี่น้อง เอาลูกโดดใส่น้ำ โดดโดดในเครื่องโดดเย็นเลย โดดเย็นเลย ซ้ำนี่แหละเครื่องเครื่องห้อยซ้ำนี่ ปรุงแล้วบัดนี้ บีบน้ำใส่ บีบน้ำก่อน โอ้ยเปรี้ยวข้างนอก บีบน้ำได้พี่น้อง มาสมัยเรามาสุก ผงชูรส ผงนัวใส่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  น้ำปลาแดกใส่น้ำปลาแดกเลย หน่อยนึง ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วเด้อข้าวคั่วแล้วกับพริกป่น คนแบบนี้ ชิมกันชิมกันเด้อใส่ปะ ใส่แบบนี้ใส่เครื่องใส่เครื่องไป ใส่พริกลงไปได้พริกหั่นเลยพริกหั่นทอด คนแบบนี้เสร็จแล้ว ใส่ลูกโดดได้นี่ใส่แล้วเสร็จไปเลยเด้อเอาเด้อ เอาจานไปเลย ได้แล้วก้อยหอยง่ายง่ายๆอาหารนะมันบ่ยากมีเครื่องครัวครบใส่ใส่เลยอันนี้ผักกระถิ่นบัวเก็บมาตั้งแต่ยังอยู่ โอ้ยของแซ่บอีสานพี่น้องเอ้ยกินอาหารบ้านเฮาเนี่ยก็บ่เบื่อเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาชมคลิปเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้เจ้ากองเด้อเจ้ากองชิมแซ่บลงความชิมแซ่บเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย